Superman เคยขอให้ Batman ฆ่าเขา มีไม่กี่คนบนโลกที่ Superman ไว้ใจ แต่มีคนเดียวที่เขาไว้ใจพอ ที่จะฝากชีวิตตัวเองไว้ในมือ Superman เคยมอบแหวนคริปโตไนท์ให้กับเขา แล้วบอกกับเขาว่า นายต้องสัญญากับฉัน ว่าถ้าฉันข้ามเส้นเมื่อไหร่ นายจะต้องหยุดฉัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Batman ตอบแค่ และวันนั้นแม่งก็มาจริงๆ หลังจากโลอิสตาย Superman ก็ไม่ใช่ฮีโร่อีกต่อไป แต่กลายเป็นพระเจ้าที่พร้อมล้างโลกทั้งใบ Superman คลั่งคุมตัวเองไม่ได้ Batman ถือแหวนเดินเข้าไป แต่แทนที่จะฆ่า เขากลับกระซิบข้างหู Superman ว่า นายไม่ได้ต้องการให้ฉันฆ่าหรอก มึงแค่ต้องการโดนแบบนี้ และนั่นแหละ Batman แม่งทนไม่ได้ เลยอัดตูดเขาเข้าให้ ไม่ได้เพราะโกรธ แต่เพราะคิดถึงเพื่อนเก่า เสียงดังตับ สะเทือนทั้งโลก